สมเด็จกระดูกผีเจ็ดป่าช้า บิดาของผมเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนท่านเป็นคนต่างจังหวัดได้เดินทางมาเยี่ยมเพื่อนของท่านที่วัดโพธิ์อันว่าเพื่อนของบิดาผมท่านได้บวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดมีชื่อเสียงแห่งนี้ วัดโพหรือวัดพระเชตุพนมานานแสนนานและบวชมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นหนุ่มๆอยู่ด้วยบิดาของผมก็เคยบวชเรียนพร้อมกับพระภิกษุเพื่อนของท่านแต่ได้ลาสิกขาหลังจากที่บวชได้หนึ่งพรรษาเหมือนกับชายไทยตามต่างจังหวัดแต่เพื่อนของท่านสมมุติว่าชื่อพระชัยได้บวชต่อเนื่องมาเรื่อยและเมื่อมีช่องทางก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่เสียที่วัดโพในกรุงเทพเมื่อราวๆสักหกสิบปีก่อนโน้นพระชัยได้รับข่าวสารจากบิดาของกระผมอยู่เนืองๆเพราะท่านก็ยังอยากรู้ว่าผู้คนหรือญาติพี่น้องของท่านที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะเหตุนี้บิดาของผมกับพระชัยหรือที่เรียกกันว่าท่านชัยนั้นจึงได้ติดต่อส่งข่าวกันเป็นประจำดังที่กล่าวไว้ ท่านชัยและบิดาของผมมีเชื้อสายเป็นพวกส่วยหรือพวกเขมรและถือว่าเป็นผู้ที่ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมทางเขมรส่วยมามากมายทั้งยังได้เดินทางข้ามพรมแดนไปเคารพอาจารย์ทางเขมรด้วยเนืองๆในขณะที่ยังบวชอยู่ที่สุรินทร์ดังนั้นเมื่อท่านไปอยู่เสียที่กรุงเทพก็ได้ใช้ความรู้และวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาจัดแจงทำสิ่งต่างๆที่ค่อนข้างแปลกๆในสายตาของคนทางกรุงเทพเมืองหลวงอยู่บ้างและในช่วงที่มีมหาสงครามเอเชียบูรพาและสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในยุคสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามนั้น ท่านชัยก็ได้ลงมือร่ายอาคมของท่านพร้อมทั้งได้สร้างพระเครื่องที่ทำไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ศรัทธาขึ้นมา พระเครื่องที่โด่งดังและเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากคือ พระสมเด็จกระดูกผีเจ็ดป่าช้า แค่ชื่อก็ทำเอาหนาวหนาวร้อนๆกันแล้วแต่ถ้าไม่แน่จริงก็คงไม่กล้าสร้างขึ้นมาเหมือนกัน และเป็นที่รู้รู้กันว่าพระชัยหรือท่านชัยนั้นท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถเป็นอย่างมากในการรวบรวมกระดูกผีจากป่าช้าทั้งเจ็ดแห่งรวมทั้งสรรพสิ่งที่เป็นความลับทางวิชาพระเขมรมาสอดใส่ไว้ในการสร้างพระลือลั่นนั้นด้วย คนที่จะบูชาพระกระดูกผีเจ็ดป่าช้านั้นต้องมีจุดหมายบางอย่างที่ไม่ธรรมดาและที่เป็นที่รู้กันก็คือมีผู้ที่ได้รับแจกพระกระดูกผีเจ็ดป่าช้าจำนวนมากที่ไม่กล้าพอที่จะนำพระเครื่องชื่อดังนี้เข้าบ้าน ความแรงของกระดูกผีสุดเฮี้ยนทำให้เกิดอภินิหารนานนับประการที่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเขย่าขวัญสั่นประสาทกันทั้งสิ้นสรุปก็คือรุนแรงจนไม่มีใครกล้าพอที่จะนำไปบูชาต่อที่บ้านช่วงนั้นมีพ่อค้าแม่ขายบางรายที่กล้าพอที่จะขอพระกระดูกผีเจ็ดป่าช้าเอาไปบูชาเพื่อที่อยากจะลองดูว่าจะค้าขายดีหรือไม่อย่างไร ผลปรากฏว่าการค้าขายนั้นสะดุดไม่เป็นท่าที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่ามีลูกค้าจำนวนมากที่มองเห็นไปว่ามีใครไม่รู้หน้าตาน่ากลัวมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าขายของ บางคนก็ผมเผ้ายาวเป็นกระเซิง นั่งก้มหน้าพอเงยหน้ามาก็เห็นเป็นคนหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวบางรายเป็นคนแจวเรือจ้างหรือเรือข้ามฟากพอเทียบเรือจะรับผู้โดยสารก็ปรากฏว่าผู้โดยสารต่างส่ายหน้าไม่ยอมลงเรือที่คนแจวเรือห้อยพระกระดูกผีเจ็ดป่าช้าแจวเรือมาเทียบผู้โดยสารต่างพากันเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่าเรือลำนั้นเรือลำนั้นมีคนหน้าเศร้าๆนั่งกันอยู่เต็มลำเรือและทั้งๆที่เจ้าของเรือจะเอ่ยปากชวนให้ลูกค้านั่งเรือเพียงใด ก็ไม่มีใครกล้านั่ง ยิ่งเวลาค่ำมืดโพล้เพล้ด้วยแล้วถ้าใครที่ห้อยพระกระดูกผีไปนั่งดื่มเหล้าเพียงลำพังแต่ผู้เดียวแล้วไซก็มักจะมีเพื่อนคุยที่ใครต่อใครก็มองไม่เห็นตัวกันทั้งนั้น แต่ขี้เมารายนั้นที่มีพระกระดูกกลับพูดจาทำนองเอออห่อหมกพยักพเยิดกับสิ่งที่ไม่มีตัวตนนั้นราวกับกำลังคุยเรื่องที่สนุกสนานมีความสุขกันเหลือเกิน สิ่งนี้เป็นเรื่องน่าประหลาดนักและเป็นสิ่งที่ผู้ที่มีพระกระดูกผีต่างก็เป็นกันอย่างนี้แทบจะทุกคนไป แม้แต่เจ๊กลากรถที่ต้องลากรถเที่ยวไปเที่ยวมาในกรุงเทพยุคสงครามโลกนั้นก็ยังเจอกับอภินิหารพระกระดูกผีเข้าไปด้วยเต็มๆนั่นก็คือมีเจ๊กกวงซึ่งเป็นเจ๊กลากรถแกสงสัยเป็นหนักหนาว่าทำไมแกลากรถเปล่าของแกไปทางไหนจึงไม่มีลูกค้าคนใดเรียกแกให้จอดและขึ้นรถลากของแกเลยทั้งๆที่รถของแกก็ว่างและพร้อมที่จะไปส่งลูกค้าได้ตามเป้าหมายปลายทางไม่ต่างจากรถลากรถเจ๊กคนอื่นๆครั้นมองดูตัวแกเองก็ไม่ได้สกรปรกมอมแมมด้วยซ้ำบางทีดูรถลากคนอื่นๆกลับจะสกรปรกโสโครกกว่าแกเสียด้วย เหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่ทั้งวันจนแกสงสัย เมื่อก้มมองดูพระที่ห้อยคออยู่ก็นึกฉงนใจขึ้นมาทันที และมารู้ทีหลังก็ต่อเมื่อเพื่อนรถลากด้วยกันทักว่าเป็นเพราะห้อยพระกระดูกผีออกมาหากินนั่นเอง จึงทำให้เหมือนมีคนที่จริงเป็นผี นั่งครื้นเครงกันอยู่เต็มรถทุกเที่ยวไป เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงได้นำพระกระดูกผีไปทิ้งไว้เสียที่โคนต้นไม้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็มีลูกค้าเรียกรถหรือใช้บริการกันอย่างหนาแน่นดังเดิม เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องแปลกแต่จริง ที่ร่ำลือกันไปทั่วในยุคที่มีพระสมเด็จกระดูกผีเจ็ดป่าช้าออกมาแพร่หลาย นอกจากมีพระกระดูกผีเจ็ดป่าช้าแล้ว ท่านชัยก็ยังได้ทำพระพิมพ์อื่นๆออกมาอีกหลายพิมพ์ด้วยกัน และล้วนแล้วแต่เป็นพระที่ทำขึ้นร่วมสมัยกับพระกระดูกผีเจ็ดป่าช้าด้วย พระเหล่านั้นก็มีพระพิมพ์สมเด็จ พระพิมพ์ปิดตา พระพิมพ์นางพญาเป็นต้น และพระเหล่านั้นนอกจากจะมีไว้แจกกับคนไทยและคนจีนแล้ว ก็ยังมีไว้แจกกับพวกทหารญี่ปุ่นที่สมัยนั้นนิยมเรียกกันว่าไอ้เตี้ยกันด้วยอย่างครึกโครม ที่เป็นเช่นนั้นก็เนื่องมาจากว่าเหล่าทหารญี่ปุ่นที่คบค้าสมาคมกับคนไทยจนแทบจะพูดภาษาไทยได้คล่อง ต่างก็รับรู้ถึงเรื่องความมีอิทธิฤทธิ์ของพระต่างๆที่ท่านชัยสร้างขึ้นมาจึงได้แห่มาที่วัดโพกันอย่างเนืองแน่น มีเรื่องเล่ากันว่า ผู้มาขอพระทั้งหลายจากท่านชัยนั้นไม่รอให้พระพิมพ์ต่างๆของท่านชัยแห้งคาบล็อกพิมพ์แม้แต่น้อย ขนาดยังหมาดๆหรือยังเปียกหมาดๆอยู่ก็แทบจะคว้าไปจากเบ้าหรือจากพิมพ์กันเสียแล้ว ถือว่าเป็นพระที่ขายดีที่สุดแห่งยุคนั้น และนั่นเป็นเรื่องจริงช่วงหนึ่งที่ทำให้ท่านชัยเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว นอกจากเก่งกาจในด้านการสร้างพระพิมพ์ต่างๆแล้ว ท่านชัยยังเป็นผู้ที่มีความแปลกประหลาดในหลายๆด้าน และถือว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวท่านมาเมื่อครั้งยังบวชเรียนใหม่ๆ และไปศึกษาหาความรู้มาจากดินแดนเขมร นั่นก็คือท่านชัยนั้นเลี้ยงผีไว้ในกุฏิของท่าน และมักจะพูดคุยหรือปล่อยให้ผีเหล่านั้นเพ่นพ่านกันอยู่ในกุฏิ บิดาของผมเคยเล่าให้ฟังว่า คราวหนึ่งได้มีโอกาสลงมาเยี่ยมญาติที่กรุงเทพ และได้ถือโอกาสไปเยี่ยมท่านชัยซึ่งเคยเป็นเกลอกันมานานตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ซ้ำยังเคยบวชเรียนมาร่วมสมัยกันที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์อีกด้วย ท่านชัยได้เมตตาให้บิดาของผมนอนอยู่ณอีกฟากหนึ่งของกุฏิท่าน ซึ่งบิดาของผมก็รู้สึกสบายดีในช่วงตอนหัวค่ำ ครั้นพอตกดึกเข้าไปอีกหน่อย ท่านชัยได้หลับไปนานแล้ว แต่บิดาของผมนั้นยังคงหลับหลับตื่นตื่นอยู่ เนื่องจากแปลกที่แปลกทาง และไม่คุ้นเคยกับการนอนในกุฏิพระมานานแล้ว บิดาเล่าว่าพอจะหลับทีไรก็ได้ยินเสียงพูดคุยกันเบาๆไปเสียทุกที เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ชาย ผู้หญิงและเด็กปนเปกันไป ตอนแรกๆนั้นบิดาคิดว่าหูของท่านอาจจะแว่วไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสียงของใครลอยลมมาให้ได้ยิน เสียงนั้นจะคุยกันไปสักพัก แล้วก็จะเงียบลง พอบิดาผมตายใจและเคลิ้มๆจะหลับลงไปทีไร ก็จะได้ยินเสียงดังขึ้นมาอีก ตกลงเลยไม่ค่อยได้หลับได้นอนกันเสียที และเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างนั้นจนตลอดทั้งคืน จนทำให้บิดาของผมนอนหลับไม่เต็มอิ่ม พอถึงเวลาเช้าขึ้นมาก็เลยสอบถามกับท่านชัยว่าที่ได้ยินเสียงเด็กผู้ใหญ่คุยกันทั้งคืนนั้นน่ะ เป็นเสียงของอะไรกันแน่ หรือว่าเป็นเสียงของคนที่มาอาศัยอยู่ในกุฏิอื่นๆ อื่นๆ จนมีเสียงแว่วเข้ามาให้ได้ยินกันแน่
โอ้ นั่นเป็นเสียงของผีที่อาตมาเลี้ยงเอาไว้เองแหละ พวกเขาจะช่วยกันดูแลกุฏินี้ให้อาตมาเป็นประจำ บางทีก็เรียกเขาไปใช้งาน โยมไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอก
ท่านชัยเอ่ยปากบอกกับบิดาของผมตรงไปตรงมา บิดาเล่าว่ารู้สึกตกใจไม่น้อย ทั้งยังคิดว่าถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่ขอนอนค้างคืนเสียแล้ว ตกลงวันรุ่งขึ้นท่านจึงขอไปนอนที่บ้านญาติเสียเลย แต่ยังคงมาเยี่ยมท่านชัยในตอนกลางวันอยู่ แต่ญาติอีกคนหนึ่งของผมเจอเข้าไปเต็มที่เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผมและจำเป็นต้องเดินทางมากรุงเทพเพื่อเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมทหาร ระหว่างที่ต้องมาสอบที่กรุงเทพก็ต้องมาอาศัยอยู่กับท่านชัยไปพลางๆ คืนแรกที่นอนอยู่อีกซีกหนึ่งของกุฏิก็เจอเหตุการณ์เดียวกันกับที่บิดาของผมได้พบมา เขายอมรับว่าตกใจไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้ปริปากบ่นเพราะกลัวท่านชัยจะว่าปอดแหก และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องไปสอบอีกหลายแห่งอยู่ที่กรุงเทพไปอีกสักพักหนึ่งด้วย ญาติของผมคนนี้ไม่ได้สอบเพียงแค่ที่โรงเรียนเตรียมทหารเพียงแห่งเดียว ที่จริงเขายังต้องสอบคัดเลือกเข้าเรียนที่โรงเรียนระดับเตรียมอุดมต่อไปด้วย ดังนั้นแม้จะกลัวสักเพียงใดก็ไม่อาจจะหลีกลี้หนีจากกุฏิของท่านชัยไปได้คืนที่สองนั้นท่านชัยจำเป็นต้องค้างคืนที่วัดแห่งหนึ่งเนื่องจากมีคนนิมนต์ไปวัดต่างจังหวัดร่วมกับพระองค์อื่นๆแต่ท่านก็ได้ให้ลูกศิษย์คนหนึ่งนอนเป็นเพื่อนกับญาติของผมด้วย คืนนั้นญาติของผมพยายามจะชักชวนให้ลูกศิษย์คนนั้นของท่านชัยเข้ามานอนในกุฏิด้วยกันเพราะเห็นว่าน่าจะสบายกว่านอนที่ระเบียงนอกกุฏิ แต่ลูกศิษย์รายนั้นไม่สนใจบอกว่าจะขอนอนที่ระเบียงนอกกุฏิอย่างเดียวไม่ยอมเปลี่ยนใจเด็ดขาด ญาติของผมจึงนอนเพียงลำพังในกุฏิและคืนนั้นเองนอกจากเขาจะได้ยินเสียงคุยกันของคนมากมายในกุฏิแล้วก็ต้องตะลึงเมื่อพบร่างของเจ้าของเสียงที่มาปรากฏกายให้เห็นอย่างชัดเจน ญาติของผมถึงกับถีบประตูกุฏิออกมาดังผางแล้วก็วิ่งเตลิดไปไกลพร้อมกับร้องเอะอะโวยวายลั่นวัด หลังจากวันนั้นญาติของผมต้องเข้าพิธีเรียกขวัญและแทบเสียสติกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นและเมื่อเขามาเล่าให้ผมฟังเองก็ถึงกับขนลุกซู่เพราะรู้อยู่ว่าแม้แต่บิดาของผมก็ได้เคยเจอเรื่องน่าหวาดหวั่นนั้นมาแล้วและเมื่อญาติของผมได้กลับมาเล่าให้ผมและบรรดาญาติๆที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ได้รับฟังพวกเราต่างก็หวาดหวั่นกันไม่น้อยบางคนก็ไม่กล้าที่จะไปขออยู่อาศัยกับท่านชัยด้วยซ้ำเรื่องราวของท่านชัยนั้นค่อยๆจางไปเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เมื่อท่านชัยมรณภาพไปแล้วก็ยังได้ทราบว่าคงมีเสียงประหลาดๆและภาพหลอนบางอย่างเกิดขึ้นในกุฏิของท่านชัยอยู่บ้างคงมีเพียงเพื่อนสนิทของท่านชัยบางรูปที่กล้าพอจะเข้าไปใช้กุฏิของท่านชัยแต่ก็ไม่บ่อยนักด้วยยังหวาดหวาดในกิตติศัพท์ความเฮี้ยน ผมเห็นจะไม่ต้องบอกละเอียดว่ากุฏินั้นเป็นกุฏิลำดับที่เท่าไหร่เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะมีผู้คนแห่กันไปชมกุฏิและรื้อฟื้นเรื่องราวต่างๆจนพระที่ประจำกุฏิไม่ได้พักผ่อนหลับนอนกันพอดี ปัจจุบันนี้เวลาก็ผ่านมานานพอดูแล้วผมได้ลองเลียบเลียบเคียงเคียงถามพระรูปล่าสุดที่อาศัยอยู่ในที่กุฏิหลังที่ท่านชัยเคยครองอยู่ในสมัยที่ยังไม่มรณภาพทำให้ได้ความว่ากุฏินั้นเงียบไปถนัดใจ เมื่อช่วงแรกๆที่ท่านชัยมรณภาพไปใหม่ๆนั้นก็ยังคงมีเสียงพูดคุย เสียงกุกกัก และเสียงต่างๆดังอยู่ไม่ขาดสาย ยิ่งเป็นช่วงดึกๆหรือช่วงคืนเดือนเพ็ญแล้วก็จะยิ่งเฮี้ยนกันไม่ได้ขาดตอน เรื่องนั้นคงเป็นเพราะว่าในช่วงที่ท่านชัยยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้เลี้ยงผีเหล่านั้นเอาไว้ และเมื่อท่านมรณภาพลงไป ผีต่างๆที่ถูกเลี้ยงไว้ก็ยังไม่รู้จะไปไหน จึงได้จับกลุ่มวนเวียนกันอยู่แต่ในกุฏิของท่านชัยไปพักใหญ่ๆ นานๆไปก็ค่อยหายไปเอง ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปอยู่เสียที่ไหน เรื่องนี้คงต้องหาทางพิสูจน์กันเอาเอง เพียงแต่อยากจะบอกว่าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงที่มีบุคคลที่ใกล้ชิดกับผมต่างก็ได้เคยประสบเหตุกันมาแล้วจนหัวแทบโกรน แม้จะรู้ว่าอาจจะไม่มีสิ่งที่น่ากลัวอยู่ในกุฏินั้นอีกต่อไปก็ตาม แต่ก็ไม่มีใครอยากจะเสี่ยงอยู่ดี ใครอยากรู้ว่ากุฏินั้นอยู่หลังไหนก็คงต้องไปเลียบเลียบเคียงเคียงถามพระเก่าๆในวัดโพธิ์ดูเอาเอง